กระรอกน้อยเก่งกาจทุกอย่างเลย ตอนที่ แปดสิบสาม ไปกันต่อ นายได้อะไรมาจากงานประมูลวันนี้หรือเปล่า ไม่ ผลประกอบการไม่ค่อยดีเลย ฉันก็รู้สึกว่าเหมือนได้แต่ของเล็กๆทั้งนั้นเลย คราวนี้คนคนนั้นซื้อที่ดินอะไรสักอย่างมันจะมีประโยชน์อะไรนะ คนคนนั้นเหรอครับ พอจะบอกได้หรือเปล่าว่าหมายถึงใครวันนี้ผมเพิ่งมาที่งานประมูลครั้งแรก อ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็คงไม่รู้สินะครับ มีคนหนึ่งที่สวมหน้ากากมามาที่งานประมูลในบางครั้ง ถ้าคนคนนั้นซื้ออะไรเก็บไว้แม้จะเป็นที่ดินไร้ค่าแต่ผ่านไปไม่นานบริเวณนั้นก็จะมีทองคำ แม้แต่สิ่งของที่ซ่อมซ่อก็จะถูกเปิดเผยว่าความจริงแล้วมีค่ามหาศาลครับ ดังนั้นพวกเราก็เลยเรียกคนคนนั้นว่า มือแห่งเทพครับ เฮ้ยวู้ เบ็ตตี้เอลอัสลานอายุสิบหกปี วันนี้ก็ทำงานหนักเลยนะคะคุณหนู สคานเต้ทำงานหนักมากกว่าขอบใจนะที่ตามมาทุกครั้งเลย ที่ราบที่ประมูลมาในวันนี้จะนำไปใช้ประโยชน์อะไรเหรอคะ อืม ลางสังหรณ์ของฉันบอกให้ซื้อไว้น่ะ แต่ตอนนี้ก็เป็นได้แค่ที่ราบไร้ประโยชน์ หินบลูสโตนเป็นหินก่อสร้างอาคารที่ดีที่สุด เดิมทีค้นพบไม่มากนัก ในแหล่งหินอ่อน แต่ช่างตีเหล็กคนหนึ่งได้พบกับวิธีผลิตหินบลูสโตนโดยบังเอิญ และสถานที่ที่เต็มไปด้วยวัตถุดิบที่จำเป็นในขั้นตอนการผลิตนั้นก็คือที่ราบซิลรานที่ซื้อมาในวันนี้ ก่อนย้อนอดีตหลังจากริตเตอร์สังหารช่างตีเหล็ก เขาได้กำไรจากการขโมยวิธีผลิตหินบลูสโตนเมื่อวันก่อนลูกแก้วความทรงจำเปิดภาพอนาคตให้ดูก็เลยหยุดเหตุเลวร้ายได้ทัน ถ้าไม่บอกเรื่องครั้งนี้ในฝัน ช่างตีเหล็กก็คงตายด้วยน้ำมือของริตเตอร์ ขัดขวางการตายที่ไม่ยุติธรรม และนำกำไรนั้นมาเพิ่มงบประมาณสวัสดิการได้ด้วยโชคดีจริงๆ เจ้าริตเตอร์ถ้าเห็นว่าภาคเหนือได้ผลประโยชน์อีกแล้วคงเจ็บใจน่าดูสินะ <laughs> ควรจะได้เห็นสีหน้านั้นด้วยตัวเอง คุณหนูจะรู้ตัวบ้างหรือเปล่าว่าบางทีตัวเองก็หัวเราะเหมือนตัวร้าย แต่ก็ยังน่ารักน่า น่า เอ๊ะ เป็นเวลาเปิดร้านของกลุ่มการค้าลูกโอ๊กทองคำ แต่ก็ยังมีลูกค้าเยอะเลยแฮะ ค่ะ อัดแน่นไปด้วยลูกค้าตั้งแต่เช้าถึงถึงเย็นเลยค่ะ โดยเฉพาะสินค้าใหม่ที่บายผลิตออกมาในครั้งนี้ ได้รับความนิยมมาก มีคนมาต่อแถวรอซื้อตั้งแต่เช้าแถวยาวมากเลย ไม่ขนาดนั้นสักหน่อย สมกับเป็นต้นเบาบับของฉันรู้อยู่แล้วว่าจะเติบโตอย่างรวดเร็ว เบ็ตตี้อัสลาน โตเป็นสาวแล้วจ้า หืม เมื่อกี้มีคนเรียกชื่อฉันไหม ก็แค่ท่านหญิงเด็กน้อยเท่านั้น มันจะดีเด่นอะไรนักหนา อะไรนะ ใครหน้าไหนกัน เดี๋ยวก่อนซาคันเต้ฉันไม่เป็นไรใจเย็นก่อนแต่ในอาณาเขตอัสลานผู้ใดที่หมิ่นประมาทคุณหนูจะต้องถูกลงโทษทันทีถ้าท่านดยุครู้เข้าจะต้องจับตัวชายคนนั้นไป เฮ้ย แกเป็นใครกล้าดียังไงถึงต่อว่าคุณหนูเบ็ตตี้ ใช่รู้ไหมว่าคุณหนูของเราเป็นใครแกไม่ใช่คนภาคเหนือใช่ไหมมาจากเมืองหลวงหรือไง ภาวะอดอยากที่เกิดขึ้นต่อเนื่องหลายปีทำให้มีคนย้ายเข้ามาจากเมืองหลวงทุกวัน แต่เป็นเพราะคุณหนูภาคเหนือของเราจึงผ่านพ้นฤดูหนาวอันอบอุ่นไปได้โดยไม่มีผู้เสียชีวิตแม้แต่คนเดียวมีเพียงเท่านั้นท่านยังเปลี่ยนผืนดินอันแห้งแล้งของภาคเหนือให้อุดมสมบูรณ์ และกลุ่มการค้าลูกโอ๊กก็ช่วยสร้างอาชีพให้ผู้คนตั้งมากเท่าไหร่ ค่ะขอขอโทษฉันไม่รู้ ถ้าไม่รู้ก็ศึกษาสิเอาละพูดตามคุณหนูของเรา ค่ะคุณหนูของเรา ช่างมีเมตตาช่างมีเมตตาสครานเต้รีบกลับไปที่ปราสาทกันเถอะแหมทำไมล่ะคะกำลังน่าฟังเลยค่ะเฉลียวฉลาดเฉลียวฉลาดว่าวันนี้เป็นวันพิเศษนี่นารีบไปเถอะ เฮ้ยเสียงเบานะเอาใหม่ แม้จะขอบใจที่ทุกคนชอบฉันแต่บางทีก็มากเกินไปแล้ว เฮ้อมาถึงสักทีขนหางลูกน้อยมาสิรีบไปเตรียมตัวเถอะใช่เดี๋ยวก็สายหรอก เรออนฮาร์ดเอลเดอัสลานอายุสี่สิบเอ็ดปีแล้วคาริทุสเอลอัสลานอายุยี่สิบสามปี ขอโทษค่ะจะเร่งมือให้เร็วที่สุดค่ะ <laughs> ยังมีเวลาไม่ต้องรีบร้อนมากไปหรอกแต่งตัวให้ดูดีที่สุดเลยนะเพราะวันนี้คือพิธีแต่งตั้งของเธอ พิธีแต่งตั้งใช่แล้ววันนี้คือฉันเรออนฮาร์ดเอลเดอัสลานขอแต่งตั้งให้เบ็ตตี้เอลอัสลานเป็นผู้สืบทอดคนต่อไป ตอนนี้เขากลายเป็นเจ้าหญิงเบ็ตตี้แล้วอ่ะทุกคน พิธีแต่งตั้งหัวหน้าตระกูลของฉันว้าวได้ขึ้นเป็นหัวหน้าตระกูลคนต่อไปตั้งแต่ยังไม่บรรลุนิติภาวะดูจากผลงานที่คุณหนูสร้างขึ้นแล้วก็สมควรแล้วแต่คนที่อยู่ตรงนั้นก็คือทายาทสายตรงไม่ใช่หรอคะเลือกผู้สืบทอดโดยไม่มีการแข่งขันรอบตัดสินก็แปลกใหม่ดีนะคะ ก็เพราะว่าท่านหลอดสละสิทธิ์ในการสืบทอดยังไงล่ะคะคะจริงหรอคะ ก็เป็นที่เลื่องลือนี่คะ ว่าเป็นคนโด่งน้อยที่ยอดยอดเยี่ยมที่สุดในแผ่นดินใหญ่ดังนั้นผู้ที่จะกล่าวสาบานว่าจะจงรักภักดีต่อผู้นำคนต่อไปของเราสิงโตจงก้าวออกมาข้างหน้า เบ็ตตี้เอลอัสลาน ฉันจะเป็นดาบของเธอเองตอนที่เธอกวัดแกว่งฉันมันสนุกที่สุดเลย กวัดแกว่งลาคาริทุสเนี่ยนะสมกับเป็นหัวหน้าตระกูลคนต่อไปไม่ค่ะคนที่โดดเด่นกวัดแกว่งคือฉันต่างหากฉันเอง ฉันจะจงรักภักดี ต่อเธอ ท่านพี่ จากนี้ไปก็ฝากตัวด้วยนะคะ ดาบของฉัน เออท่านหญิง หากไม่ว่าอะไรช่วยเต้นรำกับผม อะไรนะ อยากเต้นรำกับฉันเหรอ เฮ้ย ฉันเป็นคู่เต้นรำให้นายเอง อ่ะขอโทษครับท่านนายก ผมผิดไปแล้วครับท่านดอท อย่างที่คิดงานเลี้ยงครั้งนี้เอเตอร์ก็มาไม่ได้สินะ จากไปตั้งแปดปีแล้ว จะกลับมาเมื่อไหร่กันนะ อยากเจอไวๆแล้ว อืม ก่อนจะไปเอเตอร์สูงเท่านี้ ส่วนฉันก็ตัวเท่านี้ ต่อให้เอเตอร์สูงขึ้นนิดหน่อย แต่เจอกันตอนนี้จะสูงพอๆกันหรือเปล่านะ ถ้าเจอฉันที่โตขึ้นมาระหว่างที่ไม่ได้เจอกันคงตกใจน่าดูใช่ไหม <laughs> เอ๊ะ คนคนนั้นคือ เอเตอร์ กระรอกน้อยเก่งกาจทุกอย่างเลย ตอนที่ แปดสิบสี่ ไปกันต่อ เอเตอร์ ฉันมั่นใจมาก แม้จะเป็นการเจอกันในรอบหลายปี แต่ผู้ชายคนนั้นจะต้องเป็น เอเตอร์ ในที่สุดก็กลับมาแล้วสินะ จะดวงดาวไม่เจอกันนานเลย เอเตอร์ คิดถึงจังเลยไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนเนี่ย ขอโทษที่มาช้า เอ๊ะว่าแต่ทำไมเอเตอร์สูงขนาดนี้ล่ะ ไม่ใช่แค่ส่วนสูงแต่ไหล่ก็กว้าง แถมมือยังใหญ่มากด้วย ต่างไปจากเอเตอร์ที่ฉันเคยรู้จัก ดวงดาว หืม ถ้ายังไม่ได้เลือกคู่เต้นรำ ก็มาเต้นคู่กับฉันสักเพลงได้ไหม อุ้ยทุกคนเขินอะ ได้อยู่แล้วเอเตอร์ ไอสัตว์เลื้อยคลานฉันจะฆ่าแกใจใจเย็นก่อนครับคุณหนูต้องเต้นรำนะครับ เออว่าแต่เอเตอร์ ฉันเพิ่งเคยเต้นรำกับคนอื่นอย่างนี้เป็นครั้งแรกอาจจะพลาดเหยียบเท้านายก็ได้นะ หลายรอบด้วย ถ้าเป็นเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วง ฉันถูกดวงดาวเหยียบได้เรื่อยๆเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ จดจ่อกับการเต้นรำอย่างสนุกสนานด้วยกันเถอะ เอเตอร์ ฉันเพิ่งรู้เป็นครั้งแรกว่าการเต้นรำมันเพลิดเพลินขนาดนี้ สนุกมากเลย ถ้าดวงดาวสนุกก็ถือเป็นเกียรติมาก จะว่าไปมาที่งานเลี้ยงได้ยังไงเหรอ แม้ว่าในจดหมายฉบับก่อนหน้านี้จะบอกว่าใกล้สิ้นสุดการกวาดโจรสลัดแล้ว แต่ยังมีการรายงานชัยชนะได้พิธีสลายกองกำลังจึงคิดว่าจะใช้เวลานานกว่านี้ เพราะว่า ไม่มีอะไรสำคัญมากไปกว่าการกลับมาหาเธอไง แต่แต่ว่าเราทิ้งเรื่องพวกนั้นไปก่อนได้ยังไง แต่ก็เป็นเรื่องจริงนี่นา อะดวงดาวหันหลังสักครู่ได้ไหมหืมหันหลังทำไม ฉันมีของจะให้เธอเร็วเข้า พอถึงวันเกิดก็ส่งของมาเต็มไปหมด แป๊บเดียว เอ๊ะจักจี้ทุกครั้งที่มือของเอเตอร์สัมผัสเลย เอาละเรียบร้อยแล้ว ยินดีกับพิธีแต่งตั้งด้วยนะดวงดาว อัญมณีเหมือนกับทะเลเลย ขอบใจนะเอเตอร์ แต่เดี๋ยวท่านหญิง นั่นมันเทพีแห่งท้องทะเลไม่ใช่เหรอคะ เทพีแห่งท้องทะเลค่ะ อัญมณีนั่นที่หายสาบสูญไปตลอด สามร้อย ปี สีและขนาดรวมถึงประกายวาว ที่เปล่งแสงออกมารับรองได้เลยว่าเป็นเทพีแห่งท้องทะเลค่ะ คะ เทพีแห่งท้องทะเล ขอดูด้วยครับ อุ๊ย คุณพระช่วยสวยจริงๆเลย เพิ่งเคยเห็นอัญมณีที่เปล่งประกายงดงามขนาดนี้เป็นครั้งแรก สมกับเป็นเทพีแห่งท้องทะเล เออดวงดาวไม่ชอบของขวัญงั้นเหรอดูจากสีหน้าเธอ เปล่าเปล่าฉันชอบมากไปต่างหากล่ะ จนคิดว่าวันเกิดนายครั้งหน้าฉันจะให้ของขวัญอะไรถึงจะเทียบกับอัญมณีนี้ได้ จะกังวลทำไม แค่เธออยู่เคียงข้างก็เป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับฉันแล้ว เอเตอร์ไม่ต่างไปจากครั้งแรกที่เจอกันเลยนะ หืม ทำไมล่ะ ครั้งแรกที่เจอกันเธอบอกว่าฉันเหมือนคนเจ้าชู้นี่นา ใช่ เหมือนคนเจ้าชู้เลย อะไรนะ ทำไมได้ยังไง ฉันดูไม่จริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ อืม ไม่ใช่ว่าไม่จริงจัง แค่ใส่ใจคนอื่นและแสดงออกเยอะต่างหากล่ะ อะ ข- ขอโทษ ฉันเผลอรูปหัวเหมือนที่ทำกับเจ้าพายุหิมะ ขอโทษจริงๆ รูปต่อไปก็ได้ อะไรนะ ทนดูต่อไปไม่ไหวแล้ว รีบออกห่างจากขนหางเดี๋ยวนี้ ไอ้คนเจ้าเล่ห์ฉันอุตส่าห์อดทนไว้เพราะไม่อยากทำลายพิธีแต่งตั้งของลูกน้อย แต่พอยอมทนให้ก็ปีนเกลียวไม่หยุด พ่อกับท่านพี่นั่นแหละค่ะ หยุดได้แล้วค่ะ หึ ทำไมถึงทำอย่างนี้กับเอเต้ที่เพิ่งกลับมาจากการกวาดล้างล่ะคะ ทำไมถึงร้อนรนอยากกลั่นแกล้งเพื่อนของหนูตลอดเลย ไม่ ไม่ ไม่ใช่นะ พวกเราก็แค่ เอเตอร์เป็นอะไรหรือเปล่า น้อยใจแล้วก็งอน อืม ก็ปวดใจนิดหน่อย แต่ฉันชินกับเรื่องแบบนี้แล้วอย่าใส่ใจเลยดวงดาว อะไรนะ ชินแล้วเหรอ มะหมอนนั่นไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลานแต่เป็นสุนัขจิ้งจอกชัดๆ โดนสองคนนั่นแกล้งมาเยอะแค่ไหนกันแน่ ไม่หรอก ฉันไม่เป็นไรจริงๆ อะไรกัน งานเลี้ยงจะจบอยู่แล้ว ใครมาเข้าร่วมอีกเนี่ย สัญลักษณ์นั่น พวกอาณาจักร พวกที่ไม่ได้รับเชิญกลับเดินเข้ามาด้วยสองเท้าของตัวเอง อย่างนี้หมายความว่าขอให้ข้าทิ้งหรือเปล่า ขอโทษที่เสียมารยาทครับท่านดยุคอัสลาน มีจดหมายจากทางราชวงศ์ที่ต้องรีบนำมาให้ครับ จดหมาย เรื่องอะไรกันแน่คะ ข่าวที่ต้องรีบส่งมาผ่านม้าเร็วในวันนี้ หรือว่าจะเป็นสงคราม คะ พวกจักรวรรดิอันศักดิ์สิทธิ์เอาอีกแล้ว นั่นมัน ทุกคนเป็นใครกันนะ ลุ้นนะคะตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Super Thanks ให้เราได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปต่อตอนถัดไปค่ะ